สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมนะครับ เดี๋ยววันนี้หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมสำนึกรักบ้านเกิด ร่วมใจพัฒนาชุมชนกันแล้วนะครับ เด็กๆ ก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ทาสีนะครับ บริเวณพื้นที่บ้านบาซากาจินะครับ ที่โรงเรียนตาดีกาเราดอตุลจันนะห์นะครับ ที่ตำบลกะโด อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะพาเด็กนักเรียนนะครับ ไปเยี่ยมชมนะครับ โบราณสถานลังกาสุกะนะครับ ที่บ้านจาเละ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีนะครับ ที่นั่นจะมีโบราณสถานที่สำคัญนะครับ ในยุคช่วงของพุทธศตวรรษที่ 12 นะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานนะครับ ที่ยืนยันหลักฐานการมีอยู่ของอาณาจักรโบราณลังกาสุกะนะครับ ซึ่งเป็นอาณาจักรของคนมลายูนะครับ และก็เป็นต้นกำเนิดนะครับของอาณาจักรปัตตานีดารุสสลามนะครับ ซึ่งในสมัยของอาณาจักรลังกาสุกะนั้น เป็นอาณาจักรที่ผู้ปกครองและก็ประชาชนในพื้นที่นั้นนะครับ นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ได้เปลี่ยนนับถือศาสนาพุทธนะครับ เนื่องจากการตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรศรีวิชัยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการย้ายราชธานีนะครับ ไปตั้งอยู่ที่บริเวณนะครับ ตำบลบานานะครับ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี นั่นก็คือบริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่มัสยิดกรือเซะนั่นเองนะครับ ต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามนะครับ ทำให้ดินแดนมลายูปัตตานีนั้นนะครับ ก็ได้สถาปนาขึ้นเป็นอาณาจักรอิสลามนะครับ สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ถึงแม้ว่าเราไม่มีอาณาจักรมลายูอิสลามปัตตานีดารุสสลามแล้วนะครับ คนในพื้นที่นะครับ ที่เราเรียกว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลา สตูล รวมถึงสี่อำเภอนะครับของจังหวัดสงขลา รวมถึงจังหวัดสตูลด้วยนะครับ ก็ยังคงนับถือศาสนาอิสลามอยู่นะครับ นี่ก็เป็นที่มาและต้นกำเนิดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานที่อยู่ในพื้นที่นะครับ อำเภอยะรังนะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เด็กๆ ทุกคนก็สามารถที่จะมาศึกษาเรียนรู้กันนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่เป็นวัตถุที่พบที่นี่นะ มีอะไรบ้างมีธรรมจัก
เรียนป
รศิลา
เอซุปเปอร์ต้องทหาร
มีเหรียญอาหรับทองคำ
อ๋ออี
ดุยดินา
เนี่ยกุนิ่ง
ดุยดินา
เนี่ยกุนิ่ง
อันนี้ดุยเปอร์เซีย
ปี 1904
แล้วก็ อันนี้เรียกว่าซุ้มกูดุ
ชิ้นสวยยอกนี่ซุปเปอร์บัตตีเนี่ย
แม่พิมพ์
จ่ายแล้ว
อันนี้เป็นสถูป
ทำจากหินทราย
เป็นภาษาอาหรับ ดุยดินา ส่วนอันนี้ก็เป็น นี่เป็นลักษณะของสถูปเนี่ย แบบจำลอง เนี่ยแบบจำลองสถูป
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ไปterngam oleh itu lah.
อันนี้คือชิ้นส่วนที่เขาพบใช่ไหมนี่คือชิ้นส่วนที่เขาพบแล้วก็อันนี้คือลักษณะที่สันนิษฐาน นะสถูป
Ketemu ni. อ๋อมัน โกรธหน่อย
อันนี้เป็นพระพิมพ์ เป็นพระพิมพ์ อันนี้เป็นจารึกบนพระพิมพ์ อันนี้เป็นกลุ่มโบราณสถานบ้านปราเว แล้วก็มีศิวลึงนะครับ นี่คือลักษณะของศิวลึง คนโบราณก็จะสร้างขึ้นมาแล้วก็บูชาศิวลึงนะครับเป็นหลักความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ตั้งของหมู่บ้านปราแวนะครับ ก็จะเป็นกำแพงล้อมทั้งสี่ด้านสี่ทิศ ปัจจุบันนี้ก็จะมีกำแพงหลงเหลืออยู่นะครับ ก็สามารถไปศึกษาดูกันได้ ส่วนอันนี้เป็นโบราณสถานบ้านจาเละหมายเลข8นะครับซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ตรงนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าจุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระโพธิสัตว์นะครับ แล้วก็ มี ประติมากรรมรูปวัวนะครับทำจากหินทราย
Dah hafal minit dah.
นะครับ
Eh, video tu. Kau ni ke?
อันนี้เป็นลักษณะของ โบราณสถานที่บ้านจาเละนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นโบราณสถานบ้านจาเละหมายเลข3นะครับ มีลักษณะเป็นฐาน ก็คือจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือหมายเลข3นะครับ วัตถุที่พบที่นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนของพระโพธิสัตว์ แล้วก็ชิ้นส่วนสถูปจำลอง ส่วนอันนี้เป็นโบราณสถานบ้านจาเละหมายเลข2นะครับ อันนี้เป็นสภาพก่อนที่เราจะขุดนะครับเป็นเนินแบบนี้เลยนะครับเป็นเนินแบบนี้ เป็นพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ แล้วก็นี่เป็นภาพขณะขุดนะครับพอขุดลงมาแล้วเราก็จะเจอชิ้นส่วน นะครับของ เศษอิฐนะครับต่างๆนะครับ แล้วเมื่อขุดเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับ
ในโบราณสถานนี้ เขาแปะดินให้ติดยังไงคุณ
เขาติดยังไง ก็จะมี
ไม่มีปูนี่
เขาจะมีวิธีการทำแบบโบราณ
ที่ นี่ก่อนเมื่อก่อนใช่ไหมคุณ ก่อน อันนี้ล่ะคือหิน
อันนี้พื้นที่นะครับ เราจะเห็นว่าด้านหลังเราเนี่ยก็จะเป็นสวนยางของชาวบ้านนะครับลักษณะมันก็จะเป็นเนินสูงแบบนี้นะครับ ตอนที่มีการพบเจอนะครับ หลังจากนั้นก็มีการขุดลงไปนะครับเราก็จะพบเป็น วัตถุโบราณนะครับเป็นอาคารสถูปนะครับหลังจากที่ ดูแลบูรณะเสร็จแล้วก็จะมีสภาพแบบนี้นะครับ
กูเข้าไปที่นี่ อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
ก้อนหิน
ไม่แน่ใจ
Ada sudah.
น่า จะเป็นลักษณะที่มีน้ำไหลออกมาเป็นช่องน้ำ
You wantไปlekat beno.
ไม่ได้ครับ อันนี้เมื่อครั้งที่พระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ได้มา เยี่ยมนะครับที่เมืองโบราณแห่งนี้นะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์
Aja. Dah ini aja. Ini aja.
ส่วนแผนภาพนี้ก็จะเป็นแผนภาพประวัติการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ ว่าในแต่ละปีที่มีการค้นพบมีการศึกษาต่างๆเนี่ย มีอะไรบ้าง
โอ้มันนานแล้วสิ เมืองโบราณยะรังได้รับความสนใจ จากชาวต่าง ทั้งไทยและต่างชาติ มีประวัติการ ดังนี้
สำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นหลักฐาน ที่บ่งบอกว่าเมืองลังกาสุกะนั้นมีอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะครับ ทั้งเอกสารจากประเทศจีนนะครับที่เขียนบันทึกไว้นะครับว่าเป็นอาณาจักรลังยาชูนะครับนั่นก็คืออาณาจักรลังกาสุกะนั่นเองนะครับส่วนหลักฐานจากประเทศอินเดียนะครับจากประเทศอินเดียนะครับก็เขียนคล้ายๆกันนะครับลังกาโซภะนะครับก็คือลังกาสุกะนั่นเองนะครับชาวอาหรับก็มีเขียนนะครับลังกาสุกะนะครับรวมถึงหลักฐานของชาวชวานะครับซึ่งอยู่บริเวณหมู่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซียในปัจจุบันนะครับก็มีบันทึกเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงในซะญาเราะห์ในประวัติศาสตร์ตาเรคของปัตตานีนะครับก็มีเขียนถึง อาณาจักรลังกาสุกะนะครับไว้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นบันทึกของคนจีนนะครับที่ ได้บันทึกไว้นะครับอยู่ในหอสมุดของประเทศจีนนะครับ